ชมกันอีกสักครั้งนะครับสำหรับกล่อง Mebao ในรหัส 308 นี่เลยครับ สวยมาก มี 3 สีให้เลือกนะครับสำหรับ Mebao คือ สีเหลือง ฝาเทา สีฟ้าครีม ฝาทึบนะครับนี่ แล้วก็สีดำฝาทึบ มาดูตัวรายละเอียดภายในกล่องกันครับสำหรับ Mebao MB 308 นี่เลยครับ เริ่มแรกภายนอกจะมียางนะครับ เวลาที่เราวางกระชับนะครับ ไม่ให้ตัวกล่องขยับเขยื้อนเวลาเราวางไว้บนเรือหรือว่าไว้ที่รถ ตัวกล่องมี 2 ชั้นนะครับ ล็อกนี่เลยครับ เปิด มีลวดนะครับ โลหะแข็งแรงล็อกนะครับ เปิดออกมาชั้นแรกนี่เลยครับ มีแผ่นเพจมาให้นะครับ ใส่อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกิฟต์ตัวเบ็ดสายฟลูโรคาร์บอนครีม ได้หมดเลยครับ ด้านนอกนี่ครับ ซอยได้ตามใจเราเลยนะครับ ตัวฝาเนี่ยจะมีลวดนี่ครับ 2 ชิ้น หนา นี่ครับ หนามาก นี่แข็งแรงฝาพลาสติก แข็งแรงครับ หนา ล็อก อย่างดีครับ ชั้นที่ 2 มาดูกันครับ ความกว้าง เปิดออกมาครับ นี่ครับ ใส่ลอกได้ นี่ครับ ใส่เหยื่อปลอมได้ ลอกได้ แล้วก็ล็อกแบ่งชั้นได้อีก นี่ครับ ใส่ครีมนะครับ ชั้นนี้เหยื่อปลอมได้สบายๆเลยครับสำหรับช่องใส่อุปกรณ์นะครับ พลาสติกนี่ดูครับความหนา นี่ครับ หนาดีนะครับ หูหิ้วนี่ครับ การล็อกดูตะเข็บครับ มีตะเข็บ ล็อกกับขอบนี่ครับเห็นไหมครับ ล็อก ล็อก แข็งแรงแน่นหนา นี่เลยครับ Mebao 308 ถูกมาก ต่ำกว่าพัน มีให้เห็นแล้ว ซื้อไปเถอะครับ ใส่คุ้มพลาสติกอย่างดี มีให้เลือก 3 สี สีฟ้าครีม สีดำ แล้วก็สีเหลือง ต่ำกว่าพัน สนใจสั่งซื้อทักตี๋น้อยตกปลาได้เลยครับ